ทุกคน 5 เหตุผลที่ไม่ควรพลาดในการเป็นนายหน้า TikTok ค่ะ ฟังคลิปนี้จบคุณจะเข้าใจและคุณจะได้คำตอบค่ะ 1. เราไม่ต้องสต็อกสินค้า เรามีหน้าที่แนะนำสินค้าโดยการทำวิดีโอหรือไลฟ์ขายของ แล้วเรารอรับค่าคอมมิชชั่นเท่านั้น 2. เราไม่ต้องลงทุน เราก็ไม่ต้องจมทุนค่ะ 3. เราสามารถเลือกร้านขายที่น่าเชื่อถือ ตัวร้านจะช่วยส่งเสริมให้ตัวเราน่าเชื่อถือ และทำให้เราขายของดีมากขึ้น 4. ใครอยากมีรายได้กระเป๋าที่ 2 ที่ 3 ไม่รู้จะทำยังไง อยากบอกว่าการเป็นนายหน้าสามารถทำเงินให้กับทุกคนได้อย่างมหาศาล แต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้องทำช่องดีๆ ให้มีคุณภาพ ให้มีภาพลักษณ์ที่ดี 5. คิดว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เราทุกคน มีฐานแฟน มีชื่อเสียง มีคนรัก มีคนชอบ ได้ฝึกฝนตัวเอง ได้พัฒนาคอนเทนต์ ที่สำคัญนะคะทุกคน ชื่อเสียงจะมาพร้อมๆกับรายได้ค่ะ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดใจ กดคอมเมนต์ แม่ดาวป้อนช่อง